สวัสดีค่ะ
EP สองมาแล้วค่ะ
Hello สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะดิ
สวัสดี
สวัสดี
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
EP สองแล้วค่ะ ชุดเดิม
วงการ
คือลุกมาจากหน้าบ้านเมื่อกี้แหละ แค่นั้นแหละไม่มีอะไร แต่อยากให้ติดตามสักสองสองคลิป เออเพราะว่าคลิปแรก
เออ
ฝาก
มันนานเกิน
กดไลค์ กด subscribe ให้เพื่อนด้วยนะคะ
แล้วก็
กดกริ่งกิ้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 ง
หมาเห่าอีกแล้วอ่ะ
เห่าทำไมเห่าทำไม
เออ ทำไมอ่ะ
ไม่เคยเล่นด้วยไม่ต้องเห่านะ
เฮ้ยเราไปทางนี้ไหม
เออ เราไปทางอื่นดีกว่า คือหนึ่งกลัวหมาสองก็คือไม่ใช่หรอก
กลัวทำไม
ทางเนี้ยสวยมีน้ำ
อืม จริงเหรอ
มี
ก่อนอื่น
อะไรอะ
แม่น้ำอืม
ก่อนอื่นถึงไหม
ก็คือ
อืมฉันก็
EP นี้จะมาเล่าเรื่องตอนแรกใช่ป่ะ EP แรกเล่า Bojangles กับ
ของฉันอืมเป็นโบจังเกิลกับโซนิก
กับโซนิกไปแล้ว อืมก็คือมาทำงานแรกที่
โบจังเกิล
อะไรนะ Bojangles งานสองที่โซนิก
โซนิกว่าจะมาเล่าของแคทกับคิม
ใช่ ใช่ จริงอ่ะเขาทำงานจริง ๆเขามาอยู่ทีหลังขิมกับไม้เพราะว่า
มาอยู่บ้านนี้เออมาอยู่บ้านนี้ทีหลัง
ใช่ เพราะว่าตอนแรกอะอยู่กับอยู่กับบ้านที่นายจ้างงานแรกอะหาให้ แล้วงาน Walmart เป็นงานเป็นงานที่สองที่เพิ่งแบบว่าได้ relocation ใหม่มาจากเจน
เออ ได้เลยเออ
CHI คือแบบเจน CHI ที่เนี่ยแบบดีมากแบบ
ดือ
ใช่
คือแบบว่านี่คือแบบโทรศัพท์พังไง ถามแบบถามแม้กระทั่งว่าแบบโทรศัพท์พังจะต้องซ่อมที่ไหน หรือว่าจะต้องซื้อใหม่ดีอันไหนแพงกว่ากัน มันเป็นเรื่องที่ไม่น่าถามเจนนะเอาดีๆถามใครก็ได้แต่ก็ถามเจนก็ตอบเออตอบละเอียดด้วย
เออ แต่ว่าก็ถาม
คือแบบไม่รู้อะ CSI ที่เขาแบบดูแลเราอะก็คือเขาโอเคไง แต่ว่ามันแล้วแต่คนอืมมันแล้วแต่คนจริงๆแหละ
มันแล้วแต่คนอืม
ไม่เขาอันนี้เขาเป็นคนในพื้นที่ด้วยไงเขาแบบ
เออ ใช่นะเข้าเรื่องเอาเป็นว่า ก็นั่นแหละก็ต้องย้ายงานย้ายบ้านอะไรอย่างเงี้ยก็มาอยู่กับไมค์แล้วก็ขิมที่นี่
ใช่
อืม
คือตอนแรกเขาก็คิม เอ้ยเขาก็คิมอยู่กันสองคน แล้วแคทก็เพิ่ง
ใช่
ใช่แต่เขาว่ามา
มา
ใช่
งานแรกเลย
ใช่ เอาเอาเอา
ใช่นั่นแหละ
อืมใช่
ถือได้ไหม
ได้
คิมถือไหม
ไม่
เออ
เดี๋ยวมานี่มา
เออ
อ่ะเข้าเรื่องเข้าเรื่องสักที
เออเขาเรื่องเขาเรื่อง
เอาเป็นว่า Walmart วันนี้เราจะมาพูดถึงว่าอุ๊ยคนเมื่อกี้หล่อมากเลย นี่วันๆอะมองแต่ผู้ชายกูก็ไม่รู้ไม่รู้เป็นอะไรวันๆมองแต่ผู้ชาย อืม
อะใครเหรอ ตัวเองปะ
เออเนี่ย ใช่ใช่เวงไม่มีใครหรอกไม่มีใครมอง และทีนี้
เฮ้ยคิวรีวิวคิวไปอยู่ข้างหน้า
เออ ใช่
ไม่
ใช่ เออ นั่นแหละ โอเคอย่างเงี้ยตำแหน่งถูกต้อง
ใช่ คิมพูดเลย
มา ก็คือเรื่องมีอยู่ว่า Walmart ใช่ไหม rate เท่าไหร่บอกบอกบอกก่อน Walmart เรา
สิบสองดอลต่อชั่วโมงจ้า
อืมใช่สิบสองดอลต่อชั่วโมง
เหรียญเยอะมากสองเหรียญเออ
อืม แล้วทีนี้ <laughs> มันไม่ไปอ่ะ
มันต้องเดินช้าๆใช่ไหมมึง อ่า
เออ อ่ะ เออ และทีนี้ และทีนี้ก็ได้สิบสองดอลต่อชั่วโมง
อืม
งาน Walmart ก็คือถามว่าหนักไหม
เป็น stalker สาวจ้า
อืม มันก็ มันไม่รู้อ่ะ พนักงานเยอะมั้ง มันก็เลยแบบไม่ค่อยหนักอะไรอย่างเงี้ย เออ
ทำอะไรบ้าง
เขาเขาก็วันมาเราเราอะอยู่ มันจะแบ่งเป็นสอง cab หรือว่าสอง shift อืมสองผลัด
สองกระใช่ไหมสองกระ
ก็คือเราได้อยู่ตอนเช้าทำตอนแปดโมงเออแปดโมงเช้าถึงห้าโมงเย็น
แปดโมงถึงห้าโมง
พวกเด็ก cab two ก็จะทำตั้งแต่บ่ายสองถึงห้าทุ่ม และทีนี้ และทีนี้ก็เราอยู่ตอนเช้าใช่ปะเขาก็ไปถึงปุ๊บเขาก็จะมี manager หรือว่า supervisor อย่างเงี้ย รอเราอยู่ตอนเช้าให้เราแบบว่า เขาเรียกว่ายังไงอะให้เราแบบ
แจกแจงงาน
เออแจกแจงงานอะให้เด็ก J1 อะไปยืนกลุ่มด้วยกันใช่ไหม feel แบบให้ไปยืนรวมกลุ่มกันแล้วเขาก็จะบอกว่าเออเนี่ย ใครอยากไปทำ pharmacy ใครอยากไปทำ cosmetic ก็ยกมือใช่
เราต้องยกมือเลือกเหรอ
ไม่ก็ไม่ยกมือก็แบบอาสาอย่างงี้
ไม่เขา อืมอืมเขาจะทำอะ
อ๋อฉันอยากไปทำมันนี้
เออแบบไปไหมสองคนนี้ไปไหมอะไรเงี้ย
ใช่
อ๋อเออเลิศว่ะ
อืมใช่เขาจะแบบขอสองคนไปทำที่นั่นที่นี่อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็
ทำ frozen ไหม
เออ แล้วก็พวกที่เหลือถ้าไม่มีอะไรทำเขาก็จะให้ไปทำที่เขาเรียกว่าอะไรอะ grocery อะเออเอาวะที่เป็นแปลว่า food อะพวกเกี่ยวกับอาหาร เออ พวกแผนกอาหารอะไรพวกอย่างเงี้ย อืม
หาล่าสุดดึงผมเธอนะคะ
แล้วทีนี้ โอ้ยเหนื่อย
เออแล้วแบบไม่ถ้าเออเขาจัดงานเสร็จใช่ปะแล้วแบบอะไรวะมันปกติมันจะมีรถเข็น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 เงี้ยให้เราอะเข้าไปเติม
อืม ใช่
แต่ถ้าวันที่ไม่มีอะไรเราก็จะได้
อืม
top stock top stock ก็คือแบบเอาของจาก
อืม จาก
shelf บนสุด
shelf คือ shelf มันจะมีหนึ่งชั้นสองชั้นสามชั้นสี่ชั้น เอาชั้นจากชั้นที่สี่อะลงมาเติมนั่นแหละข้างล่าง อืม ก็คือเอาสต็อกที่มันค้างๆอยู่อะเอามาเติมตาม shelf ตาม shelf เหมือนเซเว่นนั่นแหละ อืม
ใช่แล้วปกติก็แทบจะเป็นอย่างนั้นแทบทุกวันคือคือว่างอะแต่ต้องทำตัวไม่ว่าง
ใช่ ใช่ ก็แบบ เออ ก็มันว่างอะ มันไม่มีอะไรทำ
เอาเอาดีๆ คืองานมันสบายแต่แบบ
อืม
ง่วง
เออ
ทำจนแบบ
เออ มัน มันไม่มีอะไรอะ มันก็แค่ลากรถเข็นออกมาแบบ บางทีก็บางทีก็ทำมันอยู่สองคนอะไรอย่างเงี้ย บางทีก็ต้องได้แยกกันไป เพราะว่ามี manager คนหนึ่ง
Social distancing จ้ะ
เออ เขาจะแบบไม่ได้ aisle นี้ you ต้องอยู่กันแค่คนเดียว ไม่ได้ aisle นี้ you ต้องอยู่ได้แค่สองคนอะไรเงี้ย แต่ละวันอารมณ์นางก็จะขึ้นขึ้นลงลงอะไรอย่างเงี้ย
เอออารมณ์ดีก็ให้อยู่
เออ
อารมณ์ไม่ดีก็ใช้กูไปไกลมาก
ใช่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอให้ดูบ้านหลังนี้ก่อนคือสวยมาก
เออบ้านหลังเนี้ยสวย ใช่เนี่ยอะไรไงบ้านหลังนี้อะไรที่บอกว่าสวย
สวยมาก ดูไหนว่าอะไรนะหลังนี้ปะ
นี่
อ่าหลังนี้หลังนี้
คิมคาคิมคา
หลังนี้สวยมาก อันนี้ก็คือแบบในหมู่บ้านเรา อืม
ดีเวอร์
จริงดี
นี่มาใกล้ๆมาฝั่งนี้
เราเดินแบบเดินกลางถนนก็ได้อะรถไม่ค่อยมี เดี๋ยวให้ดูอีกรอบ เดี๋ยวเดี๋ยวพูดต่อก่อน ก็คืองานก็จะเป็นประมาณนี้แต่ Walmart แต่ละที่เขาก็จะ manage ไม่เหมือนกัน แต่คือ
rate ไม่เท่าด้วย
อืมใช่ บางที่คือวอลมาร์ทมันก็จะมี
คฤหาสน์อะ
เดี๋ยวดูเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูก่อนดูก่อนดูก่อน นี่จ้าแล้วทีนี้ก็คือ
สวยมาก
แล้วทีนี้ก็คือว่า
เฮ้ย หมาตัวใหญ่มากน่ารักเฮ้ย
คือคือมีเด็กจูงหมาออกมาเล่นด้วย
เฮ้ยน่ารักอ่ะ
อืม
เฮ้ยเฮ้ยน้องสวย
อืม น้องผู้หญิงผู้ชาย
ไม่รู้
ไม่หมายถึงน้องหมานี่หมาจริงใช่ปะ
คือแต่ละเออแต่ละ Walmart อะเขาจะ manage ไม่เหมือนกันว่าว่าเราอะต้องทำงานแบบยังไง เพราะว่า Walmart มันก็จะมี Walmart ใหญ่
เป็นหมาคุณหนูนี่
วอลมาร์ทใหญ่แล้วก็มี Walmart เขาเรียกว่าอะไรอะ neighborhood อะเออเขามันเขียนว่า Walmart neighborhood เหมือนแบบเป็น Walmart เล็ก แล้วก็มี Walmart เล็กทีนึงเห็นหมาปะแบบน่ารักน่ารัก
เฮ้ยมึงถ่ายหมาถ่ายหมา
Hey, do you want to take a, take a video with me?
เนี่ยน้องหมา
เนี่ยน่ารักนะ
น้องหมาคุณหนูมากลูก จริง
อืม ก็คืออยู่ในบ้านคฤหาสน์หลังใหญ่เมื่อกี้นั่นแหละ
อืม ใช่
อืม
อืมนี่ถังทำสีด้วย
ก็คือพอเจอฝรั่งแล้วก็พูดไม่ค่อยเป็นหรอก
เอาดี
อืม เอ้ย แต่พูดถึงเรื่องภาษาที่ได้ก็คือจากการทำงาน แล้วมาอยู่ในสถานเออ
เออลืมลืมลืมพูดเรื่องภาษาเลย
แล้วมาอยู่ในสถานการณ์แบบเนี้ยคือแบบ มันด้วยความที่ว่าเด็กไทยมันก็ไม่ค่อยได้มา มีในเมืองนี้มีเด็กไทยอยู่แค่หนึ่งสองสามหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามอืม
อืมประมาณนั้นสามคน ใช่
คือไม่เจอเด็กไทยคนอื่นแล้ว เพราะว่าคนอื่นเขาก็อยู่ในรัฐนี้เหมือนกัน แต่ก็อยู่ในเมืองอื่นไง
ใช่มั้ง
อืม ก็เลยรู้สึกแบบมันได้ใช้มากขึ้นได้แบบมันต้องจริง ๆ อ่ะ แบบมันไม่ค่อยมีเพื่อนไทยอ่ะ อืม พอคุยกับพวกเอกวาดอร์ก็ต้องใช้ภาษาอังกฤษอะไรเงี้ย เพื่อนเอกวาดอร์ก็คือส่วนใหญ่ก็คือฟังอังกฤษรู้เรื่องนะ แต่แบบบางคนเขาก็พูดไม่ค่อยได้อะไรเงี้ย
ไปทำงานไงคะ
อ๋อ
ๆปั่นจักรยานค่ะ
ไปทำงาน ไปทำงานก็คือใช่ปั่นจักรยานไปประมาณสามสิบถึงสี่สิบนาที แต่ก็คือออกเจ็ดโมงสิบอะต้องเข้างานก่อนแปดโมงก็ทันนะเจ็ดโมงสิบ
ทานแต่เลทเขาก็ไม่ได้ว่าอะไร
อืม late ก็ไม่มีใครว่าคือ
แต่แล้วแต่อย่าเลทดีกว่า
เออ
เพราะว่ามันติ๊กต้องติ๊กเวลา
เห็นรถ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 แล้วเพราะว่าคือแบบคนคนพนักงานที่เนี่ยแบบเยอะมากที่ Walmart อะเพราะว่ามันสถานการณ์โควิดด้วยแหละ คือทุกอย่างร้านอาหารร้านอะไรมันปิดกันหมดไง คนก็เลยแห่มันกันมาสมัคร Walmart พอมาสมัคร Walmart ปุ๊บเด็กเจวันก็ไม่ค่อยมีอะไรทำมันก็เลยแบบสบายว่างอะไรอย่างเงี้ยเขาบอกให้พักสามสิบนาทีอีสองตัวนี้ก็พักกันไปแบบสี่สิบ
จริงๆมันพักเกินได้แต่ว่าอย่าให้น่าเกลียดเกิน
เออ เออ เอาน่าเกลียดนะเราเราก็น่าเกลียดอยู่นะเขาให้เอ้ยเขาให้พักแค่สิบห้านาทีแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
ไม่มันไม่มีอะไรทำอ่ะ
fifteen minute break อะไรประมาณอย่างเงี้ย เออ
เบรกน้อยเบรกน้อยเบรกย่อย
อ่ะอ่ะมันจะพูดถึงเบรกมันจะมีเบรกตอนเช้าสิบห้านาที
เออ
เบรกกินข้าวกลางวันชั่วโมงหนึ่งแล้วก็ตอนบ่ายๆเย็นๆอีกสิบห้านาทีเขาให้แค่นี้ไอ้สิบห้านาทีอะไม่โดนหักตังค์แต่ชั่วโมงหนึ่งอะเขาไม่จ่าย
ใช่ อืม
ก็หักชั่วโมงนั้นไปเลยกินข้าว
อืม ใช่ ใช่ ก็คือแต่แต่ก็คือเบรกกันแบบ ไม่สิบห้านาทีอะกูเบรกกันสามสิบสี่สิบนาทีอะเออเป็นก็คือเป็นเด็กไม่ดีอะเอาเป็นอย่างอย่าง เพราะว่า
โอ้ยอื้อหือ
จำไว้ว่า Walmart แต่ละที่ไม่เหมือนกันแค่นั้นแหละ <laughs> แต่ที่นี่คือแบบพนักงานมันเยอะเขาเลยแบบดูแลไม่ค่อย
สาขาไหนนะคะ สาขาไหน
ดูแลไม่ค่อยทั่วถึงอันนี้
ซีบอร์ดค่ะ รหัสประจำสาขาสองเจ็ดหนึ่งสองค่ะ
ใช่ใช่ใช่ ใช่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 อืม
พนักงานดีเด่น
แล้วก็คือแบบเควินเขามีตำแหน่งอะไรนะเควินก็คือหล่อมาก
Manager
คนขายไข่ก็คือหล่อมาก คนขายน้ำคือหล่อมาก หล่อแบบหล่อทุกคน อีนี่คือแบบไปทำงานโอ้คนนั้นผัวกูคนนี้ อุ้ยไม่ได้ไม่ได้เออ
แฟนดูอยู่ไหมคะ
เออ
แฟนดูอยู่ไหมคะถ้าแฟนดูอยู่ดูแล้วนะคะ
กรุบกริบแค่กรุบกริบแต่ฉันก็ไม่เคยคุยกับใคร
นี่
เออเป็นไง เออ แล้วทีนี้ แล้วทีนี้ก็
แต่แต่ไอ้คัตตาดีมากแบบผู้ชาย
อืมนี่นี่คือแบบคุยคิมคิมคิมมึงดูมึงดูคนนั้นใครวะใครอยู่อย่างเงี้ยเออ
แม่งกลับไปว่าจะต้องตัดแว่นแล้วเนี่ย
คือแบบไม่เมื่อไหร่มึงจะมาทำงานกับกูอะไรอย่างเงี้ย คิดคิดอย่างงี้ตลอดเลยเออแล้วก็เรื่องเพื่อนอ๋อเพื่อนในกดอคือแบบเพื่อนอะอยากคุยกับเราเยอะมากเลยคือด้วยความที่ว่าเขาก็อยู่กับก็เขาอยู่กับเพื่อนเขาคือเด็กเอกวาดอร์ใน
อืม
Walmart อะเอาเป็นว่าเด็ก J1 มีประมาณสามสิบแล้วคือสองคนนี้ทำ Walmart ไงเด็กเอกวาดอร์ก็คือยี่แปดคนมีเด็กไทยสองคนเลยอย่างเงี้ย
ประมาณนั้น
อืม
เลย
แล้วคือมันแบบเขาเรียกว่าอะไรนะเพื่อนก็อยากจะคุยกับเราอยากมาแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมกับเรา เพื่อนทุกคนแบบดีกับเรามากอะ่ะ อืม เราไม่รู้อะไรเราอะไรยังไง เราก็แบบถามเขาได้แล้วคือ บางทีอะ เราแบบไม่เข้าใจที่เขาพูดเรื่องยอดขายเรื่องกฎห้ามนู่นนี่นั่นใช่ไหมเราก็แบบว่าคุยกับเขาได้อะไรเงี้ยเออเพราะว่า
ถามคนเอกวาดอร์ เขาจะ
เพื่อนเขาก็ใช้ศัพท์ง่ายๆ คุยกับเราไงเออ
อืม
เวลาเขามาแปลให้เราฟังอีกทีแต่เราก็ได้แบบศัพท์เยอะขึ้นได้อะไรเยอะขึ้นการใช้รูปประโยคอย่างนั้นอย่างนี้อะไรเงี้ยมันก็ทำให้กล้าคุยกับฝรั่งมากขึ้นอะไรเงี้ย อืม แล้วก็
โอ้ย
เรื่องอะไรอีกปะ
นะ
หมดแล้วปะ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเออมาพูดเรื่องภาษา สมมติว่าอยู่อยู่มาสองเดือนแล้ว รู้สึกว่าภาษาเป็นยังไงบ้างของตัวเอง
อืม
ฟังรู้เรื่องค่ะ
เหมือนเดิมปะ
ฟังรู้เรื่องค่ะ
เรื่องเรื่องภาษาถ้าพูดเรื่องภาษาเหรอก็ฟังรู้เรื่องอะ อืม
อืม
ฟังรู้เรื่องขึ้นปกปกติอะเมื่อก่อนถ้า
หรือตอบสนองลูกค้าเร็วขึ้นนิดนึง
ใช่เมื่อก่อนอะอย่างเราอยู่ไทยใช่ป่ะเราก็จะฟังรู้เรื่องแค่แบบฝรั่งมาถามทางเราฝรั่งมาถามชื่ออะไรฝรั่งถามอายุเท่าไหร่ อืม แต่พอฝรั่งพูดเป็นเรื่องเป็นราวแบบยาวขึ้นลึกขึ้นอะไรเงี้ย
เราก็จะฟังไม่รู้เรื่อง
เราฟังไม่รู้เรื่องแหละแต่เนี่ยคือแบบ
มาลูกค้าที่เมามากจากอีเวน
รู้อะ เออจริง
อุ้ย
แล้วคือแบบมาเนี่ยคือแบบแบบพอมาเนี่ยแบบเขาเล่าเรื่องชีวิตเขาให้ฟังเขาเล่าเรื่องนู่นนี่นั่นให้ฟังก็ฟังฟังเขารู้เรื่อง แต่พูดก็พูดรู้เรื่องแต่แบบว่ายังไม่ได้ยังไม่ได้ฟังแบบเออยังไม่ได้ฟังรู้เรื่องอะไรขนาดนั้น
ยังไม่เก่งมากอะไรมากเออ
อืมแล้วอีกอย่างหนึ่งที่ได้ก็คือ
ใช่
หาของ
สเปน
ภาษาสเปน
เองเพื่อนสอน
สเปน แล้วคืออืมสอนแล้วเขาไม่ดีอะได้หมดอะ อีอะไรนะมาริกงชุชาชุปรุอะไรแม่งไม่รู้ ไม่ได้พูดออกอากาศไม่ได้มันมาฟังอยู่เดี๋ยวมันหาว่ากู <laughs> หาว่าแบบ
อ้าวมี
พูด
แล้ว
ภาษา
ไม่ดีอะไรเงี้ย
แล้วถามว่าเพื่อนได้อะไรไปบ้างก็ก็สอนคำไม่ดีให้อยู่
สเปน เพื่อนก็ได้ภาษาไทยแบบไม่ดีไป
อืม ใช่
เพราะว่าเพื่อนถ้าอยากรู้ก็สอน
ใช่
เออ
อย่าสอก
อืม
เพื่อนเพื่อนอยากเพื่อนอยากรู้คำไม่ดีอ่ะมึงพวกสเปน
อืม ใช่
เออ
แล้วแบบว่า
เฮ้ยเราวนกลับมาน้องเขาไหมอยากอยากอยากเดินกลับมา
อืม น้องคือแบบว่าดีมาก
เออ
แบบเดี๋ยวดูดิ ก็คือน้องงงว่าแบบเอ้ยพวกนี้มันถืออะไรกันอะไรอย่างเงี้ย
ทำรายการ
อืม ก็คือแล้วก็เรื่องการแต่งตัวอ๋อการแต่งตัวหืมแฟชั่นแบบว่า fashionista มากบอกเลย
ขึ้น ขึ้นรูปขึ้นรูป
ไม่รู้จะขึ้นรูปไหนดีคือแบบแต่ละวันแต่งตัวไม่ซ้ำกันเลยค่ะ Walmart ขอแค่อย่างเดียวว่าอย่าใส่แตะกับใส่สายเดียวแค่นั้น นอกนั้นใส่ได้หมดอืม
เออใช่ คือสองคนเนี้ยดี
อีนี่คือแบบอื้อหือกางเกงนี่แบบจะขาดแบบไม่รู้จะขาดยังไงละใส่ก็คือเขาก็ให้ใส่ไปทำงานอะ
ใช่เออ
เออชอบ
ใช่ แล้วก็แค่ใส่เสื้อคลุมแค่นั้น แต่ข้างข้างในใส่อะไรก็ได้เออ
ใช่ ใช่
ชื่อแค่นั้น
แต่ว่าใช่
แค่อย่าแตะกับสายเดียวแค่นั้นแหละ
นั่นแหละ แต่ว่าแต่ว่าเขาอะค่ะก็จะมียูนิฟอร์มของเขาก็คือเป็น
อืม
Bojangles กับ Sonic เป็น
มึงรถรถ
อืม
ยูนิฟอร์ม เปลี่ยนไม่ได้
รถมารถมา
ห้ามห้ามใส่ข้างในก็คือแบบยังไงอย่างนั้นเสื้อเขาก็คือเสื้อเขา
อืม แบบดีมากนี่รองเท้าแบบโอ้โหใส่ส้นสูงได้ใส่ไปแล้ว แต่คือไม่ชอบไง เออ แบบว่ารองเท้านี่แบบจริง ๆ อ่ะ แบบโคตรแฟชั่นอ่ะ แบบอยู่ Walmart อ่ะ
อืม
อืม
แล้วไงอีกมีเรื่องอะไรวะ
แล้วก็ หมดแล้ว หมดแล้วไม่มีอะไร แล้วก็เรื่องแบบ
เรื่องทำงาน
การเดินทางก็พูดไปแล้วใช่ไหม แต่ก็คือถามว่ารวมลง
เออ
Walmart ดีไหมดีมาก อืม rate ก็ดี แต่ว่าไม่ดีอย่างเดียว
ห่วง
คือแบบ <laughs> เออมัน ไม่ใช่มันว่าง มันไม่มีอาหารแบบเพื่อนอะไรอย่างเงี้ย
อ๋ออ๋อใช่
เออ
เออ
ใช่ต้องซื้อข้าวจริง
มีแต่อะไรรู้ป่ะคะ มีแต่แผลค่ะ เออบอกเลย มือแห้งแตกแบบแกะ
เฮ้ยรอเขาแจกแมสเขาแจกแมสด้วยนะ
อ๋อเออช่วงสถานการณ์โควิดใช่ไหม เขาก็
ที่ Walmart
วอลมาร์ทมันต้องพบเจอกับลูกค้าหลาย ๆ มากหน้าหลายตาใช่ป่ะเขาก็จะมีป้ายว่าให้เดินห่างกันห่างกับลูกค้าหก feet อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ต้องแบบมีแมส Walmart มีแมสให้ทุกวัน
แจกแมส
อืมแจกแมสแจกเจลล้างมือถึง
ดีเลย
policy ของ Walmart ก็คือช่วงสถานการณ์โควิดใช่ไหมก็จะมีแมสมีเจลล้างมือแจกให้แล้วคือแมสของที่ Walmart ก็ไม่เคยขาดเลย
แต่ทุกวันจ้า
ก็คือ อืมแจกทุกวัน
แต่ลูกค้าถามหาไม่มีขายนะเพราะว่าแจกพนักงาน
เออแจกพนักงานหมดแล้ว
อืม
อืม แล้วก็ของของช่วงโควิด เรามาพูดเรื่องของช่วงโควิดดีกว่าว่ายังไง อืม ว่าแบบมันขาดไหมก็คือ มันก็ไม่ขาดอะทิชชู่มันก็มีเติมมาเรื่อยๆนะทิชชู่อะ
ใช่
ไม่เขารู้จักเขาเรียกอะไรเขาไม่ได้ตุนอ่ะเขารู้จักประมาณอ่ะเขาก็แบ่งคนอื่นด้วย
อืม อืม เออ ใช่
ไม่มันก็มีป้ายเตือนแหละว่าแบบ
ว่าให้เอาเท่านี
ได้แค่สอง้นะ
เออ
เออ คนหนึ่งได้แค่อันเดียวอะไรแบบเนี้ย อืม แล้วก็อะไรอีกวะ อ๋อ เรื่องที่คนแบบอยากรู้ว่าแบบ ตอนนี้คุ้มไหมก็คือชั้นนั้นไม่คุ้ม
ไม่คุ้ม
<laughs> ไม่เก็บตังค์ไม่อยู่เออ
ชอบเยอะชอบเยอะ
ไม่ไม่มันก็เออมันก็ไม่ได้คืนขนาดนั้น
เออ
คืองานสองมันก็ไม่รู้ว่าจะได้ไหมแต่ว่า
อืมใช่
ตอนนี้เมืองเริ่มเปิดเละ
ใช่เออเออเนี่ยเล่าถึงสถานการณ์เมืองตอนนี้นะคะ
ใช่
ก็เริ่มเปิดแล้ว
ใช่ใช่
คือตอนแรกอ่ะมันปิดทุกอย่างเลยแบบทุกอย่างปิดแบบสำนักงานโซเชียลก็ปิด
อืม อืม
อุ้ยแต่เส้นใหญ่
อาหาร ใช่อาหาร
อืม
ร้านอาหารก็ปิดเว้ยยกเว้นร้านอาหารก็คือตอนแรกที่ปิดตั้งแต่ตั้งแต่มาเลยนะก็คือทุกอย่างยกเว้นร้านอาหารพวก
เออ อืม
Drive Thru Walmart หรือว่า
อืม
Drive In อะไรเงี้ยคือ
ใช่
อันที่มันแบบไม่ต้องมานั่งเจอกันอะไรเงี้ยคือ คือมันยังเปิดแต่ตอนเนี้ยเริ่มเปิดทุกอย่างแล้ว
เนี่ย
เออ เริ่มทยอยเปิด ตอนแรกห้างปิดค่ะ แต่ตอนนี้ห้างเปิดแล้ว เออ เริ่มทยอยเปิด
ใช่
นี่ห้างเปิด
นี่ พอห้างเปิดเสร็จแล้วใช่ไหมคะเราก็ไปช็อปกัน
อืม
เออ
ก็คือเพื่อนอ่ะ เพื่อนสองคนอ่ะ คุ้ม คุ้มแบบหมายถึงเรื่องเงินอ่ะ คุ้ม
ไม่ไม่คุ้ม
แต่ประสบ <laughs> อ๋ <laughs> ไม่คุ้มเหรอก็คืออันนี้ไม่คุ้มเลย เพราะว่าแบบเงินออกปุ๊บก็ซื้อนั่นซื้อนี่ ล่าสุดจะซื้อโทรศัพท์แล้วจ้าเพราะว่าโทรศัพท์พัง ถามว่าเป็นคนใช้เงินเปลืองไหมฮือแต่มันมานี่มันต้องใช้จริง ๆ เออโทรศัพท์มันพังจริง
ไม่ มึง
อืม
สองคนนี้นะคะทำงาน Walmart ค่ะ รวยไม่รวยนะคะ ได้ AirPods ไปแล้วค่ะ คนละอันค่ะ
เออ เอาโป๊ะอ๋อแม่งไม่รู้แม่งไม่รู้
I'm sorry เดี๋ยวไปตัดออก
ตัดออกตัดออก
ไม่ไม่ต้องตัดนั่นน่ะ
อืม
แม่ไม่ดูหรอก
นั่นแหละแล้วทีนี้
มั้ง
แล้วก็ก็คือว่าแต่เรื่องประสบการณ์อะคุ้มมากบอกเลย
จริง
ภาษาได้ได้จริงๆได้จริงๆมา แต่
หาของให้ลูกค้าเนี่ย
อืม
วิ่งลาดป้าไปจ้ะ
จริง ๆ เมืองเนี้ย คือปกติเด็กไทยเยอะนะ แบบว่าเห็นคนรีอืม
จริง ๆ ที่จะมาเยอะ เยอะมาก
เยอะ อืม แต่พอแบบตอนนี้ก็ไม่รู้ว่า
เยอะกว่า
เออ
ยังไง แต่เห็นบอกว่าวีซ่า summer น่าจะมาได้อะไรประมาณนั้นแหละพวกเด็ก summer อืม ก็ไม่รู้ว่าจะยังไงอะไรแบบไหนก็ค่อยดูกันไปสถานการณ์ค่ะ แล้วเรื่องแล้วเรื่องอีกเรื่องหนึ่งอะไรนะ
อะไรวะ
โควิดพูดไปแล้วใช่ปะ
เออ เออจะบอกว่าฝรั่งที่เนี่ย
ก็คือวนอะไรแล้ว
เอาจริงเขาก็ใส่แมสกันนะเว้ย
อืม ใช่
เออ แบบว่าเขาใส่แมสกันไปในห้างอะไรเงี้ยใส่ถุงมือใส่แมส
จริงแบบบางทีลูกค้าเดินมาขอบคุณเลยนะ
ใช่
อืม
ก็แบบขอบคุณนะที่ใส่แมสอะไรเงี้
เออ เออขอบคุณ
อืมใช่
ย
ที่ใส่แมสลูกค้าโทรมาเออไม่ใช่
เฉย
อืม
โทรมาด้วย
เดินมาบอก
แล้วแบบ อืมในห้างอะไรเงี้ย มันก็จะแบบพอเข้าไปในห้างอะมันก็จะมีแบบพวกเขาเรียกอะไรวะผ้าไอ้เนี่ยฆ่าเชื้อแบบเหมือนเป็น
เออสมัย
ทิชชู่เปียกอะเออ เออแบบนั้นนะให้เช็ดมือก่อนเข้าห้างอะไรอย่างเงี้ยอืมก็ดี
อืม ใช่ ก็ไม่ไม่มีอะไรแล้ว
เรื่องอะไรอีกวะหมดแล้วเหรอ
อืม หมดแล้ว
แล้วก็มา
เออ
เออ
ลุ้นกันนะคะ ว่าวันเดินทางกลับ
ใช่
ใช่ใช่ ก็แค่เหลือแค่แบบ จะเดินทางกลับยังไง แค่นั้นแหละ ต้องดูว่าช่วงที่เราจะกลับก็คือ
เขาเปิดยัง
เรากลับกรกฎากัน ก็ไม่รู้ว่าตอนนั้นทางรัฐบาลไทยจะเปิดประเทศให้เข้าได้ปกติ หรือว่าจะต้องกลับกับพวกที่แบบต้องลงทะเบียนทางสถานทูตหรืออะไรยังไงไหมอะไรอย่างเงี้ย
จะขอให้เปิดเถอะค่ะ
อืม
อยากเข้าแล้ว
อืม ก็อยู่นี่เอาพวกเรายังไม่เป็นโควิดนะจ๊ะ เออยังไม่มี
ยังตาแต่แบบแต่ก็ระแวงทุกวัน
เออ ใช่เราแวงทุกวัน
ทุกคนถ้าถามว่าใครไอถ้าแคทเอ้ย
แบบ เออ
ถ้าแคทไอแบบพิมจะถามว่าแคทไอทำไม
แคทเป็นโควิดเหรอ
แคทอะไรหรอเออแคทเป็นไร
เออ จริง ต้องคอยบอกนะแบบ เฮ้ยเฮ้ยมึง
ไออะมีไอต้องมีสาเหตุ
เออ มึง มึงกูไอกูกูสำลัก
จามก็ต้องมีสาเหตุ
กูสำลักมาม่าเฉยมึงอะไรอย่างเงี้ย เออ ต้องแบบ ต้องคอยบอกกันอ่ะ อืม
เออ
แต่ก็คือ แต่ก็ ก็ดี อยู่ที่นี่แบบไม่เหมือน
อืม
รัฐอื่นไม่รู้ แต่ที่รัฐเราก็คือทุกคนเขาป้องกันแบบมี social distancing กันมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
อืม ใช่ ก็สองคนนี้ก็พยายามหางานสองอยู่
ใช่
พยายามอยู่จ้ะอืม
พยายาม
แค่นั้นแหละ ไม่มีอะไรแล้ว เดี๋ยวเจอกัน จบ
โอเค จบคลิปนะบ๊ายบาย
ไป
เดี๋ยวอยากให้ทำอะไรอีก อยากให้มาตอบคำถามเรื่องอะไรหรือมารีวิวอะไรอีกนะคะ ก็เมนต์มาข้างล่างนะ โอเค บ๊ายบาย
บ๊ายบายไปเละ
My summer love, been waiting for you, my love. My summer love, been waiting for you.